สวัสดีค่ะ ร้านอาหารอีสานแซ่บเกินร้อยยินดีต้อนรับนะคะ มาดูบรรยากาศของร้านนะคะ แต่ตอนนี้จะค่ำแล้ว ร้านใกล้จะปิดแล้ว บรรยากาศของร้านอาหารอีสานแซ่บเกินร้อยบรรยากาศอบอุ่นค่ะ แต่แอร์เย็นฉ่ำชื่นใจค่ะ นี่คือบรรยากาศในห้องแอร์นะคะ ลูกค้าท่านใด อยากมาทาน อาหารรอไม่นานนะคะ ทีมงานแม่ครัวเรามีพร้อม กับข้าวออกเร็วค่ะ ลูกค้ารอไม่นาน บรรยากาศตอนเย็นก็จะมีแค่ลูกค้ามา ซื้อกลับบ้านใส่ถุงนะคะ เพราะว่าร้านใกล้จะปิดแล้ว ใกล้จะหกโมงแล้วนะคะ ร้านอาหารของเราเปิด เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากมานั่งทานอาหารแบบชิลๆไม่ร้อนก็เชิญได้นะคะ ร้านอาหารอีสานแซ่บเกินร้อยยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ